ทรงพยายามในเนกขัมมจิต และอนุปุพพวิหารสมาบัติก่อนตรัสรู้ อานนท์ครั้งก่อนแต่การตรัสรู้เมื่อเรายังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ ความรู้ได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เนกขัมมะคือความหลีกออกจากกามเป็นทางแห่งความสำเร็จปวิเวกคือความอยู่สงัดจากกามเป็นทางแห่งความสำเร็จดังนี้ แต่แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไปในเนกขัมมะ ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในกามทั้งหลายเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งการออกจากกามเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้ากระไรเราได้เห็นโทษในกามทั้งหลายแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในการหลีกออกจากกาม แล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในเนกขัมมะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใสตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในเนกขัมมะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะสงัดจากกามและอกุศลธรรมทั้งหลายจึงบรรลุฌานที่หนึ่งอันมีวิตกวิจารมีปีติและสุขอันเกิดแต่วิเวกแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในทางกามก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสีย ถ้ากระไร เราเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้พึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไปในอวิตกธรรมนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพราะว่าโทษในวิตกธรรมเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอวิตกธรรมเราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในวิตก แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอวิตกธรรมแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไป ในอวิตกธรรม โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในอวิตกธรรมนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะสงบวิตกวิจารเสียได้จึงบรรลุฌานที่สองเป็นเครื่องผ่องใสแห่งจิตในภายใน นำให้เกิดสมาธิมีอารมณ์อันเดียว ไม่มีวิตกวิจารมีแต่ปีติและสุขอันเกิดแต่สมาธิแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในวิตก ก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสีย ถ้ากระไรเราเพราะความจางไปแห่งปีติพึงอยู่อุเบกขา มีสติและสัมปชัญญะ และพึงเสวยสุขด้วยกาย บรรลุฌานที่สามอันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในนิปปีติกฌานนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพราะว่าโทษในปีติเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งนิปปีติกฌานเรายังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในปีติ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในนิปปีติกฌานแล้ว พึงเสพอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในนิปปีติกฌานโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไป ในนิปปีติกฌานนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในนิปปีติกฌานนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะความจางไปแห่งปิติจึงเกิดอุเบกขามีสติและสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยกายบรรลุฌานที่สาม อันเป็นฌานที่พระอริยเจ้ากล่าวว่าผู้ได้ฌานนี้เป็นผู้อยู่อุเบกขามีสติอยู่เป็นสุขแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในปีติก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธแก่เรา เหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสีย ถ้ากระไรเราเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน พึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่มีทุกข์และสุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในอทุกขมสุขนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดแก่เราว่าเพราะว่าโทษในอุเบกขาสุขเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอทุกขมสุขเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในอุเบกขาสุขแล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอทุกขมสุขแล้วพึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไป ในอทุกขมสุขโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอทุกขมสุขนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะละสุขและทุกข์เสียได้ เพราะความดับหายไปแห่งโสมนัสและโทมนัสในกาลก่อน จึงบรรลุฌานที่สี่อันไม่ทุกข์ไม่สุขมีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอุเบกขาก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไร เราเพราะผ่านพ้นรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงได้ เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ได้ทำในใจซึ่งนานัตตสัญญาพึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไป ในอากาสานัญจายตนะนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในรูปทั้งหลายเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอากาสานัญจายตนะเราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในรูปทั้งหลาย แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอากาสานัญจายตนะแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอากาสานัญจายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไปในอากาสานัญจายตนะนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เมื่อเป็นเช่นนั้นเราแลเพราะผ่านพ้นรูปสัญญาโดยประการทั้งปวงเสียได้ เพราะความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งปฏิฆสัญญา เพราะไม่ได้ทำในใจซึ่งนานัตตสัญญาจึงบรรลุอากาสานัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าอากาศไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในรูปทั้งหลายก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นอาพาธแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราว่าเพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะอันมีการทำในใจว่า วิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไปไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไป ในวิญญาณัญจายตนะนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในอากาสานัญจายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งวิญญาณัญจายตนะ เราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในอากาสานัญจายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในวิญญาณัญจายตนะแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไส ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในวิญญาณัญจายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในวิญญาณัญจายตนะนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นอากาสานัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว จึงบรรลุวิญญาณัญจายตนะ อันมีการทำในใจว่าวิญญาณไม่มีที่สิ้นสุดแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอากาสานัญจายตนะก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราเพราะผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไป ในอากินจัญญายตนะนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในวิญญาณัญจายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็นยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งอากินจัญญายตนะเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในวิญญาณัญจายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในอากินจัญญายตนะแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะ ที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในอากินจัญญายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยการต่อมา เราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในอากินจัญญายตนะนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นวิญญาณัญจายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว จึงบรรลุอากินจัญญายตนะ อันมีการทำในใจว่าอะไรอะไรไม่มีแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้ การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในวิญญาณัญจายตนะก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธแก่เรา เหมือนผู้มีสุข แล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธ ฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสีย ถ้ากระไร เราเพราะผ่านพ้นอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่เถิด ดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ ไม่หลุดออกไป ในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น ทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในอากินจัญญายตนะ เป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งเนวสัญญานาสัญญายตนะ เราก็ยังไม่เคยได้รับเลย ยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในอากินจัญญายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไป พึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในเนวสัญญานาสัญญายตนะ โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยกาลต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไป จึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไป ในเนวสัญญานาสัญญายตนะนั้น โดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นอากินจัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้วจึงบรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะแล้วแลอยู่ อานนท์แม้เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้การทำในใจตามอำนาจแห่งสัญญาที่เป็นไปในอากินจัญญายตนะก็ยังเกิดแทรกแซงอยู่ ข้อนั้นยังเป็นการอาพาธแก่เราเหมือนผู้มีสุขแล้วยังมีทุกข์เกิดขึ้นขัดขวางเพราะอาพาธฉันใดก็ฉันนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า เพื่อกำจัดอาพาธข้อนั้นเสียถ้ากระไรเราผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้ว พึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่เถิดดังนี้ อานนท์แม้กระนั้นจิตของเราก็ยังไม่แล่นไป ไม่เลื่อมใส ไม่ตั้งอยู่ได้ไม่หลุดออกไปในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นทั้งที่เราเห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้จิตของเราเป็นเช่นนั้น อานนท์ความรู้สึกได้เกิดขึ้นแก่เราว่า เพราะว่าโทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นสิ่งที่เรายังมองไม่เห็น ยังไม่ได้นำมาทำการคิดนึกให้มาก และทั้งอานิสงส์แห่งสัญญาเวทยิตนิโรธเราก็ยังไม่เคยได้รับเลยยังไม่เคยรู้รสเลย จิตของเราจึงเป็นเช่นนั้น อานนท์ความคิดได้เกิดขึ้นแก่เราสืบไปว่า ถ้าหากเราได้เห็นโทษในเนวสัญญานาสัญญายตนะ แล้วนำมาทำการคิดนึกในข้อนั้นให้มาก ได้รับอานิสงส์ในสัญญาเวทยิตนิโรธแล้ว พึงเสพในอานิสงส์นั้นอย่างทั่วถึงไซ ข้อนั้นแหละจะเป็นฐานะที่จะทำให้จิตของเราพึงแล่นไปพึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้ หลุดออกไปในสัญญาเวทยิตนิโรธโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์โดยกาลต่อมาเราได้ทำเช่นนั้นแล้วอย่างทั่วถึง จิตของเราจึงแล่นไปจึงเลื่อมใส ตั้งอยู่ได้หลุดออกไป ในสัญญาเวทยิตนิโรธนั้นโดยที่เห็นอยู่ว่านั่นสงบ อานนท์เราแลผ่านพ้นเนวสัญญานาสัญญายตนะโดยประการทั้งปวงเสียแล้วจึงบรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธแล้วแลอยู่ อันหนึ่งอาสวะทั้งหลายได้ถึงความสิ้นไปรอบเพราะเราเห็นอริยสัจสี่ได้ด้วยปัญญา